โอเคฮะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Frozen Survival นะทุกคน หรือการเอาชีวิตรอดในที่ที่มีแต่น้ำแข็งนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลยนะทุกคน คือ อี พี แรกนะ ก็ผมได้ทำการสร้างอันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นเกาะที่สองนะทุกคนใช่ไหมน่าจะใช่นะทุกคน เป็นเกาะที่สองที่ผมได้มาสร้างไว้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยทุกคน อ่าเดี๋ยวผมไปที่ marking เขาบอกว่าตอนนี้เป็นยุคของการวิจัยเราสามารถสร้างโต๊ะวิจัยก่อน โอเคฮะ โต๊ะวิจัยผมว่าผมเอาไว้ในเกาะสองดีกว่า โอเค แป๊บนึงนะทุกคน อ่าผมตั้งไว้ตรงไหนดี อืม ผมตั้งไว้ให้มันใกล้ๆเพื่อนดีกว่า โอเค โต๊ะวิจัยเราตั้งไว้ตรงนั้นเลยทุกคน ไหนฮะ เขาบอก ไปตรวจสอบ โอ้ ดูเหมือน ดูเหมือนจะเป็นในนี่นะทุกคน ใบ ใบอะไรสักอย่าง เงินเลยทุกคน ไปฮะ เขาบอกให้เราไป อันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ เขาบอกขาดวัตถุดิบ ชิบหายแล้วทุกคน เราน่าจะแวะเอาไว้นี่มาด้วยว่ะ เดี๋ยวเราไปขุดหินกันก่อนทุกคน หินมันอยู่ที่เกาะสอง โอเคฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขุดหินสักครู่ ไป <laughs> บอกว่าอยากกินปลาคั่ว เกมนี้นี่ทำระบบออกมาได้ดีมากเลยนะทุกคน ผมว่านะคือแบบเกมมันลื่นมากอะ คือลื่นจริงทุกคน แล้วก็เล่นได้เพลินๆด้วย ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะทุกคน ชื่อแมป เอ้ยเกมโซ เอ้ย เกม Roblox ทุกคน ชื่อแมป Survival เอ้ย Frozen Survival นะทุกคน ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วย ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนกันละทุกคน อี พี นี้นี่ถ้าเราถึงไหนก็ถึงกันนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปถึงไหนนะทุกคน ไป โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ส่งหินกันไปเลยทุกคน ไป เขาบอกให้เราไปที่โต๊ะประดิษฐ์ฮะ <coughs> ช่วงนี้ก็ไปจะพยายามแบบว่างมาทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะทุกคน อืม แผนที่ มาร์กเหรอ โอเค อ๋อ ดูเหมือนจะเป็นที่ปักแผนที่นะทุกคน แบบว่าบอกว่า อ้าว เรา อ๋อ เราถือคบเพลิง อ๋อ อีกสองร้อยเมตรทุกคน โอเคฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่เราเดินไปถึงเลยแล้วกันทุกคนจะได้เป็นการไม่เสียนาฬิกา โอเคฮะคุณผู้ชมผมก็ได้ เดินวนหากว่าจะเจอนะทุกคนก็ใช้เวลานานมากแล้วก็ <laughs> ได้ไปเจอคนหน้าขมำอยู่กลางหิมะก็ได้ทำการช่วยเหลือมาคนหนึ่งนะทุกคน โอ้โหกว่าจะเจอนานจริงทุกคนผมงมหาแบบโคตรนานเลยทุกคน โอเคฮะ เราได้มาแล้วเขาบอกให้เราไปที่โต๊ะวิจัยใช่ไหมโอเค ตึ๊บ เออ เอาเป็นเชฟไหม เราอัพเป็นเชฟดีกว่า โอเค เราอัพเป็นเชฟไปเลย ใช่ไหมไหนโอเค อ่าเราตั้งค่าไปได้ละ คืออะไรอะเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยเรามีความยินดี อืมไม่เข้าใจ วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยจริง โอเคตั้งค่าห้องครัวบวกไปเลยโอเคฮะเราได้พ่อครัวมาแล้วอีกคนหนึ่ง โอเคเขาให้เราทำอะไรต่อไปอะ เออ ไม่บอกด้วยว่ะทุกคน ทำอะไรวะ อืม เก็บไม้ก่อนทุกคน เออไอเครื่องนี้มันดีนะทุกคนนะถ้าเราถือเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องถือเขาเพลิงเลย เราแบบมีไว้แล้วก็ถือ ถือเก็บไว้ ไม่ใช่ถือเก็บไว้ถือไว้ว่าถือไว้มันก็จะทำให้เราไม่ต้องถือคบเพลิงถ้าสมมติว่าเราไม่ถือเนี่ยเห็นไหมเลือดเราก็จะลดเราก็จะโดนน้ำแข็งเกาะ <laughs> แล้วเราก็จะตุยนะทุกคน ไปฮะ เขาให้เราทำอะไรต่อผมผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะผมงงตอนนี้ผมงงเอาตรงๆเลย อืม น่าจะต้องไปหาสมบัตินะทุกคนไป เดี๋ยวเราเก็บแผนที่เราไปหาสมบัติกันเลย โอเคเปิดดู มีอันใกล้ๆเราไหม นี่โอเคมันอยู่ใกล้ๆกันเลยทุกคนสามอัน เดี๋ยวผมว่าผลิตเผื่อไว้ก่อนดีกว่ามันใช้ได้ห้าครั้งนะทุกคน ไอ้เครื่องเนี้ย โอเค เราไปกันนะ ถือนี้ดีกว่าโอเคนะมีคนล้ม มีคนขอให้เราช่วยอีกแล้วทุกคน โอเคแล้วเราช่วยเขาไปก่อน ห้าสิบสี่โอเค สามสิบเก้าเมตรเหรอ สิบเจ็ด โอเคฮะ เราเจอแล้วหนึ่งอันทุกคน เปิดดูอันต่อไป อันต่อไปใกล้ๆเราอยู่ สาม โอเค เดี๋ยวผมไปโต๊ะวิจัยไป ทำการเดินอัพเดินบนหิมะก่อนดีกว่าทุกคน ผมว่า มันจะได้ดีๆ โอเคฮะ มาเลยทุกคน ตึ๊บ โอเค เราอัพไปเลย เราจะได้เดินเร็วๆขึ้น โอเค อ๋อ ยังอัพได้อีกเหรอ อืม แต่ อ๋อ การอยู่รอดเหรอ การอยู่รอดในหิมะ โอเค เราขุดหินดีกว่า อ้าว <laughs> แล้วเมื่อกี้เป็นไรวะนะ เห็นลูก เห็นคนงานเราล้ม ผมว่าเราต้องการคนงานเหมืองเพิ่มนะทุกคน ใช่ เราต้องการคนงานเหมืองเพิ่ม ดูก่อน อัพหนึ่งพันเนาะ โอเค เราอัพไปเลย โอเค โอ้ย โอ้ เราสร้างอะไร เรายังสร้างอะไรไม่ได้อะทุกคน โอเค เราไปหาสมบัติกันต่อดีกว่าทุกคน เอามาอัพ โอ้ ก็ถือว่าเดินไวอยู่นะ เดินไวขึ้นกว่าเดิม นิดนึง <laughs> เดินไวขึ้นมานิดนึงทุกคน <coughs> ไอ้ ตรงนั้นมีคนล้มอีกแล้ว โอเค เราจะได้ได้คนงานขุดเหมือง เดี๋ยวเราหาสมบัติก่อนดีกว่า โอเคฮะ เราใช้ไปแล้วหนึ่งที ตามมาเลยเพื่อน เราจะให้ผู้หญิงตัวน้อยๆไปขุดเหมืองเหรอวะ <laughs> อุ๊ย ตัวไม่น้อยนะทุกคน โอ้ กล้ามเป็นมัดๆเลย ตัวใหญ่กว่าผมอีก เฮ้ย เราเจอเพื่อนว่ะ เราสวัสดีทักทายกัน สวัสดี
Nope.
เขาน่าจะมาหาสมบัตินะ ผมว่า เกมนี้มันออนไลน์นะทุกคน ก็เล่นกับเพื่อนหรือคนอื่นได้นะทุกคน โอเค อ้าว มานี่ เดินเข้ามาเร็วๆ โอเคฮะ เรา ไอ้นี่ทำที่ขุดเหมืองให้เขาก่อนดีกว่า อ๋อ เออ มีอยู่นี่หว่า ผมทำไว้เตรียมไว้แล้ว ทำอะไรต่อเอ่ย ตอนนี้เกมไม่บอกเราแล้วนะทุกคนว่าให้เราทำอะไรต่อ
Nope.
เรานั่งอัพไปดีกว่า การอยู่รอดในหิมะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมว่าประสิทธิภาพในการตัดไม้เหรอ เอาขุดแร่ดีกว่า แร่จำเป็นมากทุกคนตอนเนี้ย เราอัพไปเลย อ่า แผนอาหารใหม่เหรอ ยังไม่ค่อยเอาขุดไม้ด้วย อัพขุดไม้ด้วย โอเค มา อัพขุดไม้เสร็จใช่ไหมอืม เราขุดแร่ ขุดแร่ไปก่อน โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมฟาร์มอะไรเสร็จแล้วนะทุกคน โอเค เจอกัน โอเคฮะทุกคน หลังจากที่ผมฟาร์มไปน่าจะสักพักใหญ่ๆเลยแหละทุกคน ผมก็ได้มีไม้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กับหิน หนึ่งพัน แล้วนะทุกคน พอที่จะไปอัพกองไฟได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตลากไม้ไปสักครู่ เพราะว่าที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ย <coughs> มันไม่มีภารกิจอะไรขึ้นมาให้เลยนะทุกคน ก็เนี่ย ถ้าเราอัพกองไฟเป็นเลเวลสี่เนี่ย มันน่าจะมีอะไรให้เราเนี่ยแหละทุกคนไป ตอนนี้เราก็ครบแล้ว อัพไปเลย ปึ๊บ <laughs> ดูตัวเรา อัพ อ๋อ อัพแล้วมันจะขยายพื้นที่ใช่ไหม ขยายพื้นที่แล้วมีอะไรให้เราทำไหม สร้างได้ไหม ก็ยังสร้างไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคน ผมก็อยากรู้ว่ามัน มันให้เราทำอะไร อืม ให้เราทำอะไรไปหาสมบัติต่อเหรอ โอเค ตอนนี้มีสมบัติมาให้เราหนึ่งแผนที่นะทุกคน โอเคฮะ เราก็ไปหากันทุกคน เปิดแผนที่ดูก่อน โอเค โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาติดตามกัน อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ